สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ แล้วก็รับชมช่อง Khon Kaen City นะครับ
แกมาเต้นตรงนี้พี่น้อยอ่ะ
ครับวันนี้กับบรรยากาศยามเย็นครับณตลาดเย็นริมบึงแก่นนครครับผม มีทุกเย็นนะครับผมมีของกินมากมายครับรวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับ มีเมนูท้องถิ่นนะครับที่หลากหลายนะครับ ชิลๆยามเย็นครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับอาหารที่นี่ เชื่อว่า หลายท่านมี ร้านประจำนะครับ อาหารเยอะมากเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอินขอนแก่นบ้านเราที่คุณไม่ควรพลาดครับผม ตลาดเย็นริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับเปิดทุกเย็นนะครับ มีอาหารท้องถิ่นเมนู ที่หลากหลายครับราคาไม่แพงเกินไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ มาจัดวางจำหน่ายด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักพื้นบ้านครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือนเมืองขอนแก่นครับ ที่กำลังมองหา จุดเช็คอินเดินชิลนะครับแนะนำที่นี่เลยนะครับหรือว่า จะไปนั่ง ทานกันอยู่ริมบึงแก่นนครก็ได้นะครับผม ก็จะมีจุดนั่งกันนะครับ
แต่ว่าโอกาสที่จะไปแล้ว
เลือกไหมคะโตเกียวเลยลงจ้าสั่งได้นะคะ